ซึ่ง
เปิดไมค์เอา
ซึ่งก็มีนางรำและมีนางแบบมีมากมายมาร่วมแห่เทียนกันนะคะต่อไปก็จะเป็น
นี่นี่ขานได้แค่นั้นขานน้ำมนต์
มาร์ทอุบลราชธานีนะคะแล้วก็รำ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
นางไห นะคะ ซึ่ง
ให้เขาถ่ายรูปก่อน
ค่ะก็ <laughs> ทั้งนางแบบและนางฟ้อนรำก็อยากจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะวันนี้รายการของเรายาวไปได้เรื่อยๆเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะชม ชมการแสดงอีกสองชุดถึงจะร่วมร้อง
อย่าไปใกล้กับ ใกล้ไม่ได้
ค่ะค่ะ ค่ะชมการแสดงอีกสองชุดนะคะ
ได้ยังได้ยัง
มาร์ทอุบลราชธานีนะคะ จากชมรมอนุรักษ์รำไทยนะคะแล้วก็ ระบำนางไห จากคณะครูนาฏศิลป์อีกสองชุด แล้วก็จะมีการเปิดงานด้วยการนายกสมาคมไทยอีสานร่วมร้องเพลงของอีสานนะคะ
ไม่ได้เห็นไหม
ในวันนี้ก็มีทั้งแรฟเฟิลนะคะให้ท่านได้ซื้อเพื่อที่จะจับรางวัลมากมายทีเดียวรางวัลมีมูลค่ามากมายนะคะ
มาร์ทอุบลเตรียมเชิญ
ค่ะเชิญนะคะเตรียมค่ะ มาร์ทอุบลราชธานีพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมค่ะ คือคือนางรำของเรานี่แสดงกันหลายชุด ค่ะเชิญนางรำนะคะ เชิญนางรำที่อยู่ด้านหลัง
ดักคุยกันอยู่นะ ไม่เห็นดัง
เชิญนางรำค่ะนางรำ ค่ะบนเวทีนะคะเชิญค่ะ ค่ะก็เป็นมาร์ทอุบลราชธานีโดยชมรมอนุรักษ์รำไทยนะคะ
ไม่ดังนะนี่พี่นาฏ
แล้วก็ ระบำนางไห
ไม่ดัง
นะคะ ค่ะเชิญค่ะ
เนอะ เอาแบบไหน
อ๋อนี่แกแกแกลดเสียงไว้อะสิ
เออลดเสียงไว้เออ ได้ไหม เออได้ เอาปิดก่อน ปิดปิดก่อนปิดก่อน เตรียมมา
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้เขาลำก่อน นี่ไงเขาลำเนี่ยเออ เอาเชิญเลย เอาเดี๋ยว รอใครอีกอะ
ใครจัดการเวทีไม่เข้าใจเลย
คะ อะไรอีกอะ เห็นไหม
ค่ะก็เรามีหลายชุดนะคะซึ่ง